ที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมีอากาศหนาวต่อเนื่องนานนับสัปดาห์แล้วครับ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางไปเที่ยวชมความสวยงามของปราสาทพนมรุ้งอำเภอเฉลิมพระเกียรติและปราสาทเมืองต่ำอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดในช่วงของเทศกาลปีใหม่กันอย่างคึกคักครับ ซึ่งผู้ที่มาเที่ยวชมส่วนใหญ่จะมาเป็นครอบครัวส่งผลให้ร้านค้าจำนวนมากโดยเฉพาะร้านจำหน่ายของฝากของที่ระลึกและร้านขายอาหารขายดีเป็นพิเศษ ส่วนที่วัดศรีมงคลรัตนารามตำบลโคกจานอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมความสวยงามของถ้ำพญานาคที่สร้างขึ้นตามนิมิตขององค์พระครูวิจิตรวินัยคุณ มีทั้งหินงอกหินย้อยและพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่เพื่อนักท่องเที่ยวที่ได้มาเยี่ยมชมได้กราบสักการะ นอกจากนี้นะครับนักท่องเที่ยวยังได้เยี่ยมชมความสวยงามภายในวัดที่มีการตกแต่งอย่างสวยงามมีสวนดอกไม้นานาชาติและลานพญานาคเพื่อให้นักท่องเที่ยวมารับทราบประวัติของพระพุทธศาสนาอีกด้วย ไปดูกันที่สวนไม้งามริมน้ำกกตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายมีการจัดงานกิจกรรมมหกรรมดอกไม้อาเซียนปี 2013 ครั้งที่ 2 โดยนำดอกไม้เมืองหนาวนับแสนดอกมาประดับตกแต่งบริเวณเนื้อที่กว่า 20 ไร่ มีประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าเยี่ยมชมกันเป็นจำนวนมากครับโดยเฉพาะดอกไม้หายากอย่างเช่นดอกทิวลิปดอกรักแรกหน้าทารกและดอกลิลลี่พันเตี้ยซึ่งปีนี้นะครับได้นำมาจัดแสดงเป็นครั้งแรก ทั้งนี้นะครับงานมหกรรมดอกไม้อาเซียนจะมีไปจนถึงวันที่ 5 มกราคม 2557 ปิดท้ายกันที่อำเภอเกาะสมุยนะครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันบ้างตามชายหาดต่างๆก็ถือว่าคึกคักเป็นพิเศษครับโดยเฉพาะที่หาดเฉวงมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางมาเที่ยวชมความสวยงามในช่วงของเทศกาลปีใหม่ ขณะที่ห้องพักในอำเภอเกาะสมุยมีนักท่องเที่ยวเข้าพักเกือบเต็มทั้งหมด แม้ว่าในปีนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะเดินทางเข้ามาเที่ยวชมความสวยงามในอำเภอเกาะสมุยช้ากว่าทุกปีจากสถานการณ์ทางการเมืองแต่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ยังคงเชื่อมั่นในความปลอดภัยของทางด้านเจ้าหน้าที่ในการดูแลตลอดทั้งปีนี้ครับ